เป็นพี่ชายที่น่าทนุถนอมมากเลยครับ ให้ความรู้สึกกับน้องก้องได้ดีมาก ก่อนอื่นพี่ที่ทำก็คงจะต้องบอกว่าไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ ก็คงจะไม่สุขสันต์วันเกิดไม่องไม่อวยทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าจากนี้ชีวิตไปของเพื่อนจ้อง เพื่อนจ้อง น้องก้องนะครับ คุณก้อง ก็จะต้องเผชิญเอง เลือกเอง อิสระเอง คิดทั้งดีและไม่ดีได้ แต่อย่าพูดไม่ดีทำไม่ดีนี่คือตามสไตล์แอมมี่ลอ ก้องก็จะเป็นคนที่เติมเต็มในชีวิตของตัวเอง หาครสให้เจอ แล้วเธอจะเจอฉัน ตามสโลแกนเลย ถ้า ถ้า ถ้าสนใจนะครับ แต่ถ้าไม่ได้สนใจก็ไม่เป็นไร วันนี้ยังไม่ใช่ พรุ่งนี้ไม่แน่ อย่างน้อยที่สุด เพื่อนจ้อง ก็มีปี้จายที่น่าเอ็นดูมากนะครับ ก็เหมือนกันกับพิธีธรรมก็มี มีพี่มีน้องนะครับ ก็คอยดูแล คอยห่วงคอยใย ยามล้มลุกคลุกคลานนู่นนี่นั่น ถึงวันหนึ่งพอเพื่อนจ้อง ไปต่อ ไปต่อลำบาก เพื่อนจ้องก็ให้นึกถึงพี่ชายนั่นแหละ ช่วยได้ <laughs> แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือก็อ่ะก็อาจจะนึกถึงคำ ที ดี เอ็ม พี่ดีทำ เอ๊ะ อะไรวะ ไอ้บัก บัก เอช อาร์ ห้า เนี่ย มันบอกคอรซอ คอรสอ คอรสอ มันพูดแปลกๆ มันมั่วๆ มันรั่วๆ มันสัวๆ เออ พฤติกรรมมันก็ค่อนข้างเป็นอะไรอะ ซูอะ <laughs> นะฮะ ก็ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการคิดและทำ สำหรับพิธีธรรมนะ คิดแล้วทำ คิดได้ร้อยอย่าง มันทำไม่ได้ร้อยเรื่องหรอก แต่ถ้าคิดแล้วทำไม่ได้ ให้ทำ beginning หรือให้ทำแจ่วฮ้อนครับ แจ่วฮ้อนจะเป็นตัวที่ทำให้ความนึกคิดที่เราคิดได้หลายๆอย่างแล้วเราทำไม่ได้ ไม่ตกค้างในบอทอ แล้วมันจะส่งเสริมสนับสนุนให้เรามี มีอะไรครับ ตัวที่สามคือประแส ตัวครสอนนี่มันจะออกมาจากพิธีธรรมในการกระทำของแจ่วฮ้อน ออกมาเป็นรูปเป็นร่างที่เราสามารถสื่อสารได้กับ password รหัสโค้ด อีมี่ ซิมคอร์ดนี่นะครับ ที่มันซ่อนซ้อนอยู่ตามที่แอลมี่หล่อว่า เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนจ้องเอ๋ย ดีใจด้วยนะ หาโอกาสดับสัญญาณตัวเองให้ได้ แล้วเราจะต้องได้ไม่มาเกิดกันอีก ไม่มาพบกันอีก ในชาติต่อๆไป สิ้นสุดการเวียนว่ายตายเกิดสักทีนะเพื่อนจ้องนะ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกัน ฝากไว้เกิดความไม่เข้าใจร่วมกัน ฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางและทางอ้อมโลก